เออ สวัสดีพวกมึง อ่า บีเจมาแล้ว สวัสดีพวกมึงทุกคนด้วยนะ <laughs> ก็วันนี้อยู่กับเรื่อยไปอีกแล้วนะ แล้วก็หัวข้อวันนี้ก็ค่อนข้างจะ ล่อตีนเหมือนเดิม <laughs> ชอบทำคอนเทนต์ล่อตีนสนุก ก็นั่นแหละ เดี๋ยวขออธิบายก่อนว่า เออเนี่ยหายไปไหนมาพักหนึ่งอยู่เลย เพราะว่า งี้ คืออย่างที่รู้นะ ถ้าคุณไปดู stream มาเล่าเรื่องไปเที่ยวคาราโอเกะเออ ผมอะติดหวัดมาจากที่นู่นเว้ย คือด้วยความที่ว่าเราเดินทางไง เรา โหนั่งรถไฟฟ้าไปอะคนเยอะนะ อืม ที่ไปห้างอีก แล้วคือตรง แล้วคือไปอยู่ <coughs> กับเพื่อนเนี่ย เห็นไหม ยังไม่หายเลย อยู่กับเพื่อนเนี่ย เพื่อนก็เป็นหวัดอีกเว้ย <laughs> เพื่อนเป็นหวัดสองคนในนั้น คือมีอีไอโกะกับเพื่อนอีกคนนึง เออ เป็นหวัดสองคน ทีเนี้ยพออยู่ในห้องคาราโอเกะแคบๆอ่ะ เออ มันก็ไม่ได้ใส่แมสกันเนาะ เพราะว่าร้องเพลงกันเต็มพิกัดไปเลย ไมค์มันก็ใช้ด้วยกันอีก เพราะไมค์มีแค่สองคนไปกัน เพื่อนไปกันเกือบสิบคนวันนั้น <laughs> ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่า เออ เราติดหวัดมา นอนซมอยู่นานเลยนะทุกคน ผมอะ <laughs> แบบไม่มีแรงทำส้นตีนอะไรเลย แบบ ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าเราส่งคลิปออดิชั่นทันก่อนที่แบบว่าจะหมดเขต <laughs> คือทำวันที่สิบสี่อ่ะทุกคน อืม หมดเขตวันที่สิบห้า ขอเถอะผ่านเถอะ ผม ผมเหนื่อยกับการเป็นอิสระแล้วแม่งไม่ดังสักทีเนี่ย แม่ง <laughs> เหนื่อยมากแล้วอะจริงๆ นั่นแหละ ไป วันนี้เดี๋ยวเข้าหัวข้อกันดีกว่านะทุกคน มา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  ค่อนข้างจะหนักอยู่พอตัวนะ เดี๋ยววันนี้มาเข้าสู่หัวข้อกันเลย อ่ะ มาทุกคน <laughs> ก็เสร็จแล้วกับชนชั้นในสังคม VTuber ไทย อ่า คร่าวๆเลยก็จะมีชนชั้นพระเจ้า ชนชั้นกลางนะครับ ชนชั้นต่ำ และชนชั้นมีความผิด อ่า จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปดูกัน อาจจะการพูดเนี่ยอาจจะมีมากกว่าเขียนไม่นิดหน่อยนะครับผม ก็ ฟังหน่อยนะ <laughs> ไม่งั้นก็คือคุณจะไม่เข้าใจ แต่ว่าอันนี้คือเอาความจริงของสังคมมาตีแผ่เฉยๆนะครับผม อ่า มา ชนชั้นพระเจ้านะครับผม เริ่มที่ชนชั้นพระเจ้าก่อน คืออะไรก็คือ ดังมาก ครับผม ก็คือเป็นชนชั้นที่เป็นวีที่ดังมากๆ เป็นครีเอเตอร์ที่แบบขั้นเทพ คุณรักเยอะ แฟนคลับเยอะ อู้ฟู่ไปหมดนะครับผม อ่า อันนี้คือชนชั้นพระเจ้านะครับ ต่อมาครับก็คือชนชั้นสูงเก่งเทพเหมือนกัน แต่อาจจะไม่มีกระแสเวอร์เท่าชนชั้น <coughs> พระเจ้านะครับผม แต่รายได้ของสองชนชั้นนี้ก็มากพอที่จะทำให้เขาแดกดีกินดีกว่าพวกมึงได้นะครับ <laughs> ต่อมานะครับผมก็เป็นชนชั้นกลางครับ อาจจะเก่งหรือไม่เก่ง แต่ว่าเคยมีกระแสสักครั้งหนึ่งหรือสองครั้ง แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ดังอะไรมากมาย แต่ว่าพวกเขาเนี่ยยังมีคนที่สนับสนุนพวกเขาอยู่ในระดับที่ไม่ได้แย่มากนัก อย่างเช่นแบบคนดูไลฟ์เขาก็คืออาจจะเป็นหลักหลายสิบ แต่ว่าก็จะไม่ถึงไลฟ์คนดูทีเป็นร้อยเป็นพันนะครับ อืม แต่ก็หลายสิบ เช่นแบบห้าสิบหกสิบไปบ้างอะไรแบบนี้นะครับผม แต่รายได้ของเขาก็ต่อเดือนก็อยู่ได้อย่างน้อย ห้าพัน ต่อเดือนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกชนชั้นกลางนะครับผม ต่อมาอันนี้คือชนชั้นที่น่าเป็นห่วงครับ และก็เป็นชนชั้นที่ผมอยู่ คือทั้งสามชนต้องเล่าต้องบอกก่อนว่าทำไมน่าเป็นห่วง คือทั้งสามชนชั้นนะครับ ชนชั้นพระเจ้าจนถึงชนชั้นสูง และก็ชนชั้นกลางเนี่ย คือพวกเขานะ ถ้าพวกเขา collab กันเองนะครับผม พวกเขาคือจะไม่ได้แบบมีสายตาที่กังขาหรืออะไรมองเลยนะครับผม ก็คือแบบว่า อ๋อ เนี่ยคนนี้ collab กับคนนี้ คนนี้ collab กับคนนี้ เออ นู่นนั่นนี่นะครับ ก็อาจจะ ก็จะไม่มีสายตาที่แบบว่ามองไม่ดีใส่นะครับ สามชนชั้นนั้นไม่น่าห่วงมากนะครับผม อันเนี้ยไม่น่าห่วง แต่ที่น่าห่วง ชนชั้นต่ำครับ ผมอยู่ในชนชั้นนี้ครับผม เออ คุณDaLeaDL คุณอย่าถ่อมตัวเลย ไม่ครับ ผมพูดเรื่องจริง ทำไมล่ะ ชนชั้นต่ำ ทำไมน่าเป็นห่วงขนาดนั้น มาดูกัน คืออาจจะเก่งหรือไม่เก่งก็ได้นะครับผม แต่ว่าไม่เคยมีกระแสเลย หรือเคยมีอย่างมากก็ครั้งเดียว แล้วก็ดับไป จนสุดท้ายตัวเองก็ไม่ได้ดังอยู่ดีนะครับ แล้วรายได้จากการทำวีเนี่ย น้อยถึงน้อยมาก พันหนึ่งยังไม่ถึงด้วยซ้ำต่อเดือนนะครับ แต่ที่น่าเป็นห่วง พวกเขาถูกมองว่า พวกเขาไม่ดัง ก็ไม่เป็นพวกที่ไม่มีอะไรดี เป็นพวกที่อยู่มาตั้งนาน แต่ว่าไม่ดังก็เป็นพวกที่รอแกรดนั่นแหละ อยู่ไปก็ไม่มีค่าอะไรกับวงการ แล้วถ้าพวกเขาเนี่ยไปเล่นกับวีที่ดังกว่า จะถูกมองว่าเกาะดังทันทีนะครับ ปัญญาดังเนี่ยไม่มีในการทำ ใช่ครับ นี่คือสายตาที่พวกผมได้กับการที่ผมอยู่ในชนชั้นนี้ อ้าว ก็พยายามออกจากชนชั้นนี้ได้สิ อ๋อ พยายามแล้ว ได้แค่นี้ พยายามเพียงใดก็อยู่ในชนชั้นนี้ครับผม ผมอยู่มาก็เจ็ดเดือนแล้วครับ เมื่อก่อนเนี่ย พูดเลยนะครับว่า ผมเนี่ยเข้าหาคนอื่นบ่อยมากนะครับผม สร้าง แอค วี มันเนี่ยโห เห็นสเปซใครเข้าไปหมดครับ จนแบบได้เพื่อนมาอย่างคาโลลีแอดนี่พวกนี้คุณทาคุมะเนี่ยพวกนี้คือไปรู้จักกันในสเปซทั้งนั้นครับ เพราะว่าเห็นเขาเปิดสเปซก็อุ๊ยเราเข้าไปดีกว่า <laughs> อยากรู้จัก <laughs> ก็เข้าไปนะครับผม ก็ไปได้ไปคุยรู้จักกันนะครับ ก็เป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรมาก เขาก็อาจจะเป็นชนชั้นกลางหรือชนชั้นต่ำเหมือนกัน เวลาที่เราไปคุยเล่นกันด้วยเนี่ยก็คือก็จะได้ไม่มี ก็จะไม่โดนสายตากังขาอะไรแบบนั้นมากนะครับผม แต่แบบอย่างว่าครับ ผมเคยด้วยความที่แบบว่าผมก็ไม่ได้ดังอะไรเนาะ สมัยก่อนเนี่ยผมเคยไปเข้าสเปซของวีที่ค่อนข้างดัง แล้วก็เข้าหาคนอื่นบ่อยมากๆนะครับผม สุดท้ายเนี่ย ถูกมองว่าเป็นพวกเกาะดังครับ ใช่ครับ ผมถูกมองว่าเป็นพวกเกาะดัง ไม่มีปัญญาดังเองไง มาเกาะชาวบ้านชาวบ้านดัง กะจะรอไลฟ์คอลแลบกินส่วนบุญไปเรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่ผมได้รับกับการที่ผมอยู่ในชนชั้นนี้ครับผม พูดไปจะร้องไห้ไปนะ ทุกวันนี้ยังแค้นอยู่เลย อ้าว คนเลวก็มีคน คนดีก็มีไม่ใช่หรอในวงการนี้ส่วนใหญ่เลวครับ ส่วนมากเนี่ย ทางวีเขาก็ไม่พูดหรอกครับว่า เออเนี่ย คนเนี้ยมาเกาะเขาไม่พูดตรงๆหรอกครับ โดนทัวร์ลงเปล่าๆ แต่เขาถ้าเป็นคนเหี้ยเขาก็จะมองไม่ดีครับ คือส่วนใหญ่นะ ผมมักจะโดนเมินบ่อยๆ ถ้าผมไปหาชนชั้นที่สูงกว่าผมนะ เออ ส่วนใหญ่ผมมักจะโดนเมิน ซึ่งอันนี้คือไม่เป็นไรหรอก ช่างแม่งก็คือเราก็ไม่ได้ดังเหี้ยอะไรอยู่แล้ว ก็เมินๆไปก็ไม่เป็นไร แต่ว่าไอ้ที่หนักจริงๆเลยก็คือ ตอนแรกอ่ะ ก็เห็นว่า เอ้ย มาทำดีด้วยแบบว่า เออ เนี่ยคุณนี่นี่นี่ โอ้ย อยากรู้จักจังเลยค่ะ นี่นั่นนี่นี่นี่ ตามมานานแล้วค่ะ ตอนแรก นั่นแหละครับ ก็โดนมาแล้วกับตัว ตอนแรกก็มาทำดี พอตอนหลังเห็นว่าเราไม่ดังอะไรงี้ เดี๋ยวแล้วก็หลังก็ว่าเราจะมาเกาะดัง บล็อกผมบ้างก็มี แอบ unfollow ผมบ้างก็มี เฟดหายไปจากชีวิตผมไปเลยก็มีนะครับผม เออ ผมโดนมาแล้วครับ แล้วถ้าผมไปหาเขาเองเนี่ย ผมก็โดนแฟนคลับเขามองว่าผมเนี่ยมาเกาะเขาดังครับ นี่คือวิธีทางจิตวิทยาง่ายๆในการตัดพวกไม่มีประโยชน์ออกจากชีวิตของคุณครับ ใช่ครับ เฮ้ย คุณมองโลกในแง่ร้ายหรือเปล่า นี่ไม่ใช่โลกในแง่ร้ายครับ อันนี้คือโลกความจริง มันเป็นวิธีการทางจิตวิทยาดีๆเลยครับ ในการที่แบบว่า เออ แม่งอีนี่ก็ไม่ดัง เดี๋ยวสุดท้ายมันก็จะมาเกาะกูดัง แม่งเอ้ย แล้วก็มาเกาะกูดังก็ไม่ได้มีเหี้ยอะไรดี แม่ง กูไปเกาะพวกดังๆกว่านี้เด็กยังจะดีกว่าอีกดอก กูไม่ได้อยากเลี้ยงอะไรหรอก เขาก็จะเฟดหายไป เขาก็จะหายไปไปเลยครับ แอบ unfollow ไปบ้าง เฟดหายไปบ้าง บล็อกบ้างก็มี ที่แน่ก็คือเป็นการที่แบบว่าเขาตัดเราไปจากชีวิตแล้ว เออ จากที่ตอนแรกมาทำดีด้วยนะครับ พอเราจะไปหาเราจะถูกมองว่าเราเกาะเขา อืม ทำให้เราเนี่ยที่แบบว่าเห็นมุมมองแบบนี้ก็แบบว่า เอาละ เราเข้าหาอีนี่ไม่ได้วะ <laughs> นั่นแหละครับ วิธีทางทางจิตวิทยาง่ายๆ โดนมากับตัวนะครับผม ในวงการนี้ คือส่วนใหญ่คือถ้าไม่นับกันที่ยอดฟอร์ก็นับกันที่ว่ากระแสนะครับผม อืม ซึ่งตัวผมเองก็แทบไม่เคยมีอยู่แล้ว <laughs> นั่นแหละครับ ชนชั้นต่ำถึงน่าเป็นห่วงมากในวงการนี้ครับผม ผมก็พยายามอัปเกรดคุณภาพชีวิตของผมอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่ายากอยู่ดี <laughs> เพราะว่าทุกคนมองชนชั้น วีชนชั้นต่ำเป็นแบบนี้ครับ ก็ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกัน จริงๆตอนแรกอะผมแบบไม่ได้อะไรเลยนะ พอตอนหลังคือผมโดนบ่อยขึ้นเรื่อยๆ ผมแบบเริ่มกลัวขึ้นมาจริงๆอะ ก็เลยแบบว่าเริ่มไม่ได้เข้าหาคนอื่นอีกเลย <laughs> นะครับ อ่ะ ต่อมา ชนชั้นมีความผิด ง่ายๆเลยครับ ก็ผมก็คือเขาเนี่ยเคยทำความผิดบางอย่างครับ กลายเป็นดราม่าใหญ่โตเลย กลายเป็นเทรน พอแบบดราม่าซาไปแล้วก็จริงนะครับ อาจจะมีลูกหาบเหลืออยู่บ้าง แต่คนที่เคยตามเขาแบบไม่ใช่ลูกหาบอะ ก็ไม่ตามต่อครับ เพราะรู้ว่า อ๋อ สันดานเนี่ย อีเหี้ยแม่งมันเป็นแบบนี้นะ กูไม่ตามแล้ว อืม แล้วถ้าเขาไปหาใครเขาจะถูกมองด้วยสายตาที่แบบว่าแค้นนะครับผม นั่นแหละครับ อันนี้คือชนชั้นมีความผิด แต่ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยชนชั้นมีความผิดก็อาจจะเคยดังมาบ้างนะครับผม บางคนก็เคยดังมาก่อน <laughs> แต่บางคนไม่เคยดังและกลายเป็นคนมีความผิดไปเลยก็ ก็มีเหมือนกันนะครับ <laughs> แต่ที่แน่ๆนะครับ ชนชั้นต่ำเนี่ยเหนื่อยที่สุดในวงการครับ หรือแทบจะเรียกว่าไม่มีชนชั้นเลยก็ได้ อาจจะเป็นจันทานเลยก็ได้ครับผม เอาตรงๆ เพราะว่าจะไป collab กับเขา เขาก็มองเราไม่ดี ถูกไหมครับ ถ้าไป collab กับคนที่ชนชั้นสูงกว่าเรา ใช่ไหม มันไม่มีใครในโลกนี้ที่มองคนเท่ากันหรอกครับ ผมพูดเลย คุณมองขอทานเป็นคนเท่ากันไหม คุณก็มองว่าอ๋อเขาจนกว่าเรา ถูกไหม มัน มันไม่มีหรอกครับที่มองเป็นคนเท่ากันจริงๆ คือ แต่เราแค่ไม่รู้ ว่าเรามองเขาไม่เท่ากันแค่นั้นเอง คือเรามองไม่เท่ากันแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นคนเหมือนกัน ควรใช้คำนี้มากกว่าครับ คือถึงแม้ว่าฉันจะเห็นเธออยู่ในระดับที่ต่ำกว่าฉัน แต่ยังไงเธอก็เป็นคนเหมือนกันนะ เออ ควรใช้คำนี้ในสังคมมากกว่านะครับผม เพราะว่าโลกความเป็นจริงเป็นแบบนี้นะครับ มันไม่ได้มีใครมองคุณเป็นคนเท่ากันเลย นะครับ นั่นแหละครับ สาเหตุที่ผมอยากจะเป็นวีค่ายแบบเต็มเก เหนื่อยครับ ผมเหนื่อยอะ อยากแบบมีผู้จัดการที่แบบ หางานให้ไปเลยอะ จัดการงานให้ไปเลย แบบผมแบบไม่ต้องไปรับหน้าเอง เคยไปรับหน้าเองเนี่ย แล้วเป็นไงก็คือโดนมองต่ำใส่แบบเนี้ย คือผมเสียความรู้สึกนะ คือเนี่ย พวกคุณอย่ามองวีชนชั้นต่ำเป็นวีที่แบบวีต่ำๆเลย <laughs> เห็นไหม พวกคุณก็มองคนไม่เท่ากันแล้ว อืม <sighs> นั่นแหละครับ การทำวีของผม นี่คือสิ่งที่ผมต้องเผชิญ ดูสิ เจ็ดเดือนผมได้แค่สามร้อยซับ น่าอายเปล่าครับ <laughs> เอาตรงๆ นี่ผมไปกล้าบอกใครนะเนี่ยว่าเออผม อยู่มาเจ็ดเดือนเนี่ย เจ็ดเดือนได้มาอยู่สามร้อยซับ อันนี้คือ แย่มากๆนะครับผมสำหรับผมอะ <laughs> TikTok อะแทนที่แบบว่าตอนนี้คือควรจะถึงหลักหมื่นได้แล้วเนี่ยผมอยู่แค่หลัก สามพัน ซับอยู่เลยครับ ยอด for Twitter เหมือนกันครับ หกร้อย เจ็ดเดือนแล้ว ก็อย่างน้อยก็โตนะ แต่ก็ยังอยู่ในชั้นต่ำอยู่ดี <laughs> ถ้าพันฟอร์ขึ้นก็คือก็จะเริ่มกลายไปชนชั้นกลางนะครับผมเออ แต่นั่นแหละครับ ตอนนี้ครับผมก็ยังอยู่ในชนชั้นต่ำอยู่ จะไปหาใครก็ ค่อนข้างจะลำบากนะครับผม นั่นแหละครับกับ เทีย VTuber ในวันนี้นะครับ อย่างที่บอกครับคือ คนชนชั้นต่ำเนี่ย ใช้ชีวิตยากมากในวงการนี้นะครับผม ก็สำหรับใครที่อยู่ในชนชั้นเดียวกันก็สู้ๆนะครับผม ผมก็ช่วยคุณไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เพราะว่าผมก็ไม่ดังนะครับ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้วนะครับผมกับ DaLeaDL VTuber ไม่ดังวันนี้ ไปแล้วนะครับ